Akaram หนึ่งห้าสวัสดีครับ วันนี้ก็มาต่อกันนะครับในเรื่องของรามเกียรติ์ โดยที่เรื่องราวในตอนนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวที่ผมคิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะ เอออันนี้คือผมพูดในวัยแบบว่า <laughs> เด็กยุคเก้าสิบนะครับ เพราะผมอ่ะเคยได้ยินเรื่องนี้มาตั้งแต่สมัยอยู่ประมาณสักชั้นประถม โดยที่ไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับรามเกียรติ์นะ เนี่ยพอโตมานะครับได้เรียนได้ศึกษาได้อ่านรามเกียรติ์มากขึ้น ก็เลยรู้ว่ามันเนี่ยคือส่วนหนึ่งของรามเกียรติ์นะ อันนี้คือเป็นเรื่องของเมขลากับรามสูรนะครับ ซึ่งตอนเด็กๆก็จะเรียนนะครับ มันก็อยู่ในแบบเรียนภาษาไทยอ่ะเขาก็จะบอกว่ามันเป็นที่มาของแบบ ฟ้าผ่าฟ้าเนี่ยฟ้าร้องอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือมีเมขลามาล่อแก้วรามสูรขว้างขวานนะครับ เกิดเป็นฟ้าและฟ้าร้องขึ้นมาอะไรเงี้ย ซึ่ง ตอนนั้นก็มันอาจจะตัดตอนมามั้ง มันก็ไม่ได้กล่าวไม่ไม่ได้กล่าวถึงรามเกียรติ์ที่ผมจำไม่ได้นะ แต่ว่าเป็นว่ามันคือส่วนหนึ่งของรามเกียรติ์แล้วกัน ซึ่งมันก็คือตอนนี้แหละครับ ก็กล่าวถึงฤดูฝนนะครับ บนสวงสวรรค์เนี่ย เทวดาเขาก็เหมือนคนเลยครับ คือเขาก็จะชอบมาเล่นแบบเล่นน้ำฝนอะไรเงี้ย จริงๆน้ำฝนเมื่อก่อนเนี่ย คนแบบ โดยเฉพาะแต่ตามชนบทอะไรเงี้ยเขาก็มาเล่นน้ำฝนกันนะ จริงๆผมมันก็เคยเล่นน้ำฝนนะ อยู่สมุทรปราการนะครับ เมืองแห่งอุตสาหกรรม นิคมอุตสาหกรรมมากมายนะครับ แต่ผมก็ยังเล่นน้ำฝนนะเมื่อก่อนเนี่ย เออ ก็สนุกสนานมันตกลงมามันก็เย็นบางทีก็ถลายกับพื้นเล่นอะไรเงี้ย แต่ปัจจุบันนี้ก็คงไม่กล้าเล่นเลยนะครับ ตอนเด็กมัน อะไรก็สนุกไปหมดนะ อืม ก็คือนางมณีเมขลาเนี่ยก็มีหน้าที่นะครับ รักษานะครับ พระสมุทร ทุกปี อะไรนะ พอถึงหน้าฝนเนี่ยเมขลาก็จะเอาแก้วนะครับดวงแก้วมณีออกมาแล้วก็แบบมาไล่ลำมันก็จะเกิดแสงวิบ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 สวยงามนะครับ บนท้องฟ้าครับอย่างมากมาย ครับก็กล่าวถึงรามสูรเนี่ยนะครับ ก็เป็น อาศัยอยู่ใน กลีบเมฆนะ เป็นยักษ์ตนหนึ่งซึ่งมีขวานเพชรเป็นอาวุธนะ นิสัยของมันชั่วช้าสามานนะครับ เหี้ยมโหดอำมหิต <laughs> ในสวรรค์ทั้งหกชั้นเนี่ยไม่มีใครกล้าไปยุ่งกับมันนะครับ วันหนึ่ง ก็คือวันที่มีการประชุมรื่นเริงในฤดูฝนเนี่ย มันก็รู้ข่าวนี้ใช่ไหม มันก็ไปก่อกวนเขาอีกนะครับ มันก็เหาะลงมานะครับ ถือขวานเหาะทะยานลงมานะครับ แล้วก็ไปไล่ฟันไล่ ตีนะครับ เหล่าเทวดานางฟ้าทั้งหลายนะ เหาะไปเหาะมาสวัสดิ์เฉวียน เหาะไปเหาะมาก็ไปเจอกับนางมณีเมขลาเนี่ยกำลังล่อแก้วอยู่นะครับ มันเห็นมันก็รำคาญไง มันก็เข้าไปนะครับ หมายจะไปฟาดฟันกับนางนางมณีเมขลา แต่นางมณีเมขลาก็หลบได้นะ หลบไปหลบมาปุ๊บเออเขาก็มีเทคนิคคล่องแคล่วว่องไวนะ เมฆไอ้รามสูรนี่ก็ยิ่งโมโหไง เทวดาตนอื่นก็ไม่กล้าไปยุ่งไม่กล้าไปช่วยแต่นางเมขลาเนี่ยสุดยอดนะหลบหลีกว่องไวมากนะครับ รามสูรก็ พอรามสูรเข้ามาใกล้นางก็เอาแก้วมายื่นใส่หน้าแล้วพอรามสูรฟัน ขวาน นางเมขลาก็หดมือกลับหลบไปหลบมาอะไรเงี้ยเหมือนกับเหมือนกับแย่แย่รามสูรอะไรเงี้ยรามสูรก็ยิ่งโมโหเลย นะสุดท้ายกำลังไล่ ฟันกันฉวัดเฉวียนอยู่พระอรชุนก็ โผล่มาตัดหน้าไอ้อไอ้รามสูรก็โมโหไง ว่าเออใครมาใครมาตัดหน้ามันอะไรเงี้ย พระอรชุนก็ ตวาดกลับว่าเขาอะ แม้แต่ไอ้ยักษ์สิบมือ แม้แต่ไอ้ยักษ์สิบหน้าอย่างทศกัณฐ์เนี่ยยี่สิบมือ พระอรชุนก็สั่งสอนมาแล้ว ภาษาอะไรกับไอ้รามสูร อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าพระอรชุนเขารู้จักรามสูรดีแค่ไหนนะถึงเขา เขาอาจจะยังไงอะประเมินฝีมือคู่ต่อสู้ต่ำเกินไปอะไรเงี้ยเขาก็สู้กัน พลาดท่านะเสียท่านะถูกรามสูรเนี่ย หรืออาจจะฝีมือสูสีกันก็ได้เขาอาจจะคิดว่าเขาคงชนะได้อะไรเงี้ยแต่มันไม่ใช่แบบนั้นนะเขาพลาดท่านะถูกรามสูรเนี่ยจับเท้าทั้งสองข้างฟาดพระอรชุนเข้ากับเหลี่ยมเขาพระสุเมรุดังสถานกึกก้องไปทั่วปฐพีทั่วสวรรค์ทั้งหกชั้นเลย เปี้ยงป้างเนี่ยมานั่นแหละ จนพระจนเขาพระสุเมรุเนี่ยเอ็นทรุดไปข้างหนึ่งนะครับ ไอ้รามสูรนี่ก็ลืมไปเลยพอชนะพระอรชุนได้ก็รู้สึกสบายใจแล้วก็ห่อกลับเข้า ขึ้นวิมานของมันไปนะครับลืมนางมณีเมขลาไปเลย นะครับ มันก็เดือดร้อนไปถึงพระอิศวรสิซึ่งได้มองเห็นนะครับว่าเขาไกรลาสเนี่ยมันทรุดเอียงไปข้างหนึ่งก็รู้สึกเออ ทำไงดีจะให้มันกลับมาเหมือนเดิมก็ไประดมป่าวประกาศให้ฝูงเทวดาทั้งหลายนะครับครุฑหน้าคนธรรพ์อะไรเงี้ย พาลีด้วยมาสุขีมาอีกมามากันให้หมด มาช่วยกันเอาเขาไกรลาสให้ตั้งตรงดูสิว่ามันจะขึ้นยังไง นะวิธีการก็คือเขาก็จะเอานาคมาพันรอบๆเขาไกรลาสนะ พอพันเสร็จแล้วเขาก็จะให้ เทวดานางฟ้าต่างๆเนี่ยอยู่คนละฝั่งใช่ไหมแล้วก็คอยช่วยกันฉุด ดึงหางพญานาคหัวพญานาค ฉุดดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาให้เขามันตั้งตรง นะโดยมีพระอินทร์เป็นคนเป่าสังให้สัญญาณอ่าประมาณว่าแบบ หนึ่งสองสามปีดเอาดึง ปีดดึงอะไรเงี้ยนะส่งสัญญาณแต่ดึงยังไงเขาก็ไม่ขยับเขยื้อนแม้แต่น้อยนะมันก็ยังเอียงกระเทเร่อยู่นั่นแหละ จนทุกคนหมดหมดแรงแล้วเอาไงดี สุขีเห็นว่าแบบนี้ต่อไปไม่ดีแน่นะครับเพราะว่าถ้ามันจะขึ้นอ่ะมันขึ้นไปตั้งนานแล้ว ยิ่งดึงต่อไปทุกคนก็จะหมดแรงนะ มันจะไม่มีทางดีขึ้นเด็ดขาดนะเพราะว่าถ้าขึ้นอ่ะ มันขึ้นอย่างครั้งแรกแล้วอะไรอย่างนี้เอาไงดี สุขีก็ ไปกราบทูลพระอิศวรหม่อมฉันขออาสาเองหม่อมฉันคิดวิธีได้แล้ว แล้วสุขีพทำไงรู้ไหมเขาก็เอามือไปจี้สะดือพญานาค พญานาคมันจะกระจีมันก็ดิ้นใช่ไหมพอมันดิ้นปุ๊บเฮ้ยเขาสุเมนมันขยับเขยื้อนเว้ยพอมันขยับเขยื้อนแล้วเนี่ยสุขีพก็ เบ่งพลังขึ้นมากระโดดเข้าไปเอาบ่าไปยันเขาที่มันเอียงแล้วก็ใช้พลังอ่ะ ดันทีเดียวปุ๊บขึ้นมาเขาพระสุเมนก็ตั้งตรงขึ้นมาเลยโอ้โห นี่อาศัยกำลังอย่างเดียวไม่ได้ต้องอาศัยสมองด้วยความชาญฉลาดเพราะว่า พญานาค ต้องอาศัยพญานาคไปจี้เอวพญานาคจี้สะดือพญานาคให้พญานาคดิ้น คือพญานาคมันแรงเยอะขนาดนั้นเลยนะที่มันแบบดิ้นจนแบบว่าคือมันมันคงจะแบบจั๊กจี้มากจนลืมตัว เพื่อนๆเคยเป็นไหมครับเวลาคนมาจี้เอวเราแล้วเราก็แบบว่าจะสะดุ้งจะอะไรเงี้ย บางทีเราก็จะแบบศอก หรือเอามือไปปัดคนอื่นอะคือแรงตอนนั้นน่ะน่าจะแรงเยอะกว่าปกตินะมันเหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าอะดรีนาลีนมันหลั่งอ่ะมันฉุกเฉินตื่นเต้นมันหลั่งขึ้นมา คงเป็นแบบนั้นแหละแล้วก็จริงๆมันเขยื้อนแล้วใช่ไหมถ้าถ้าเขยื้อนแล้วแล้วแล้วปล่อยทิ้งไว้พอหายจักรจีมันก็จะเอียงเหมือนเดิมใช่ไหมแต่สุขีพเห็นจังหวะนั้นไง มันเขยื้อนแล้ว ก็รีบดันเหมือนอาศัยใช้ใช้แรงบวกเข้าไปแรงส่งเข้าไปก็เลยทำให้มันตั้งตรงได้นะครับพระอิศวรก็โอ้โห ดีใจนะชมเชยว่าสุขีพเนี่ย ฉลาดนะเก่งแล้วก็ฉลาดด้วย นะ ก็เรื่องนี้ก็จบไปเขาพระสุเมนก็ตั้งตรงอย่างเดิมนะเป็นตำนานไปเลย นะครับจี้สะดือพญานาคแล้วก็เขาพระสุเมนตั้งตรงได้ โอเค วันหนึ่งนะครับพระยากากาศหรือว่าพาลีเนี่ยเขาก็ ไปเข้าเฝ้าพระอิศวรนะเหมือนอย่างเคยแต่ว่าวันนี้เขามาคนเดียวนะสุขีพเขาอาจจะไม่สะดวกไม่ว่างอะไรเงี้ยนะ พระอิศวรก็ เห็นเออครั้งก่อนจะไม่ตบรางวัลให้เลย ท่านกับน้องท่านเนี่ย ท่านพระยากากาศกับท่านสุครีพเนี่ยทำดีมากมีผลงานกับ ให้กับ ทางสวรรค์เนี่ยหลายต่อหลายเรื่องนะท่านก็เก่งเหลือเกิน อ่ะเดี๋ยวฉันจะ ให้พรท่านแล้วกัน นะถือเป็นโบนัสแล้วกันโบนัสปลายปีนี้อ่ะ สำหรับตัวท่านเนี่ยจะให้พรคือท่านจะแต่งตั้งท่านเป็นพระยาพาลีชีราช คือศัตรูสู้ท่านไม่ได้นะ เวลาศัตรูมาสู้กับท่านเนี่ยขอให้กำลังของมันลดลงไปครึ่งนึง แล้วกำลังที่ลดลงครึ่งนึงเอามาเพิ่มให้ท่าน โอ้โห นี่มัน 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 rare item นี่มัน damage แบบรุนแรงมากนะคือเป็นแบบ ไอภาษาเกมภาษาการ์ดเขาเรียกว่าอะไรนะไอแบบเนี้ยอะไรไอ วี ไอ พี อะไรทุกอย่างโหแบบ โคตรโกงอ่ะนะแล้วใครสู้ได้ว่างี้โคตรโกง โกงสุดๆนะ พอพูดเสร็จแล้วเขาก็พระอิศวรก็ให้อาวุธอีกอันหนึ่งโอ้ให้พลังไม่พอให้อาวุธอีกก็คือเป็นตรีเพชรนะ เสร็จแล้วก็หยิบพระอบ หนึ่งใบนะไม่ใช่จันทโคลบนะแต่เป็นพระอบประมาณแบบนั้นแหละ แต่ว่ามันเป็นแบบความเชื่ออะไรไงเนาะเวลามีพระอบข้างในต้องเป็นอะไรครับเป็นเป็น เป็นผู้หญิงไงดิแล้วก็สวยงามซะด้วยนะ ผู้หญิงสวยงามซะด้วยชื่อว่านางดาราว้าวสวยงามในกับดวงดาวบนท้องฟ้านะครับ ก็คือ พระอิศวรบอกว่าขอฝากพระอบนี้ที่มีนางนางดาราอยู่ข้างใน ไปให้สุขีพน้องท่านละกันเพราะว่า เหมือนกับว่า ปูนบำเหน็จรางวัลให้เอาเอาเอาสนมไปคนหนึ่งสวยๆเลยจัดให้อะไรเงี้ย แต่พระนารายณ์ก็ขัดขึ้นมานะ พระนารายณ์ขัดขึ้นมาบอกว่าโอ้ไม่ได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 ้ แบบนี้มันไม่ถูกนะ ท่าน เอาสตรีสวยงามฝาก พาลีไปให้สุขีแบบเดี๋ยวมันจะไม่ถึงมือสุขีไปสิ เดี๋ยวมันจะ มันจะไม่ดีท่านคือเหมือนกับฝาก ดอกไม้ไปกับแมลงภู่อะไรเงี้ย คือ คือเหมือนกับพระนารายณ์เขามองสุขีพออกหรือไงวะว่าสุขีพมันเป็นคนแบบบ้ากามตัณหาอะไรอย่างเงี้ยป่ะ เออถ้าเป็นคนอื่นเขาก็อาจจะ ไม่มีอะไรเนาะ ก็คือเขาเขาฝากของไปตัวเองก็ได้ของอะไรได้พอแล้วแล้วเขาฝากของไปให้น้องก็เอาไปให้ก็จบ เออแต่พระนารายณ์มันจะดูออกไม่ไว้ใจแต่ถึงกระนั้นสุ ภาลีก็ รับปากเป็นแม่เป็นหมอว่าโอ้ยหม่อมฉันเป็นคนดีหม่อมฉัน คนดีหม่อมฉันไม่เปิดไม่ยุ่งอะไรหรอกหม่อมฉันจะไปมอบถึงมือกับสุขีพโดยตรงเลยรับรองถ้าหม่อมฉันผิดคำสัญญานี้ขอให้หม่อมฉัน โดนศร โดนอาวุธอะไรประหารชีวิตให้ตายไปเลยอะไรเงี้ย เนี่ยคำสัตย์สาบานเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีผลในภายหลังนะ เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าสุขีพไม่ทำตามไง แต่ว่าพระอินพระอิศวรกับพระนารายณ์อ่ะเขาก็ เออพูดขนาดนี้แล้ว ถ้าไม่ให้ไปนี่ก็มันก็จะหยาบน้ำใจเกินไปนะคนเขาอุตส่าห์สาบานอุตส่าห์อะไรขนาดนี้แล้วถ้าไม่ให้นี่ก็ มันก็ยังไงอยู่นะคือพาลีก็น่าจะเสียหน้าเสียชื่อ อ่ะ ในเมื่อท่านให้คำสัญญาคำสัตย์ ก็จะฝากพระอบนางดาราไปกับท่าน เอาให้ถึงมือสุขีพนะ ก็ พระพาลีก็รับพระอบไปนะก็เหาะกลับไปเมืองขีดขิน พอมาถึงเมืองขีดขินแล้ว แทนที่จะเปิดแทนที่จะส่งให้สุขีพนะกลับเปิดซะเองคืออาจจะอยากดูอ่ะคงคงคงอยากส่งแหละเพราะว่าเขาก็คงเขาเขายังไม่เห็นไงว่าเป็นยังไงใช่ไหมเขาก็ก็คงจะส่งแหละแต่ว่าเออก่อนส่งขอดูหน่อยเว้ย ดูแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเอาไปให้อะไรเงี้ย แต่มันไม่ใช่ดิพอเปิดมาแล้วปั๊บโอ้โหเจอสาวงามเข้าไป ตกตะลึงหลงใน มนต์ความสวยความงามก็นะครับ ฟีเจอริงกันไปเลยนะครับ เป็นผัวเมียกันไปแล้วแล้วไงอ่ะ สุขีพก็ สุขีพก็ยังไม่รู้นะ ทีนี้เป็นเรื่องอะไรเพราะว่าไปให้คำสาบานกับใครไม่ให้ไปให้คำสาบานกับ พระอิศวรกับพระนารายณ์ก็ เรื่องนี้มันก็จะมีผลในภายภาคหน้านะ สอนให้รู้ว่าอะไรเนี่ยว่าทุกอย่างมันมีราคาของมันนะ ไม่ใช่ว่าเราอยากทำอะไรก็ทำนะครับทุกเรื่องครับมันมีราคาที่ต้องจ่ายนะครับ แล้ว ราคานั้นมันก็หมายถึงชีวิตเลยนะ ซึ่งเรื่องราวมันเป็นไงต่อไปอ่ะ ก็ต้องติดตามในอนาคตนะในภายภาคหน้าว่า มันจะต้องมีเรื่องราวเกิดขึ้นซึ่งอันสืบเนื่องมาจากเหตุตรงนี้นะ เนี่ยคำสัตย์คำสาบานเนี่ย ความซื่อสัตย์เป็นสิ่งจำเป็นสิ่งสำคัญนะ พระพี่ตูนเคยได้บอกไว้ว่า นอน ฉันยังนอนคนเดียวอยู่ฉันยังตัวคนเดียวอยู่ <laughs> เลยเปื่อยแล้วเลยเปื่อยแล้วโอเคตอนนี้ก็ อ่าเดี๋ยวไม่แถมนิดนึงแล้วกันก็เป็นตอนอันนี้ก็คือเป็นการเป็นกำเนิด ท้าวทศรถนะ ทศรถนี่ก็คือไม่ใช่ทศกัณฐ์นะไม่เกี่ยวกับทศกัณฐ์ไม่เกี่ยวอะไร ก็คือเป็นฝั่งของอโยธยาครับผมอโยธยาก็คือเป็นพ่อของพระรามนั่นเองนะแต่ว่าอันนี้คือพ่อพระรามเพิ่งเกิดนะเนี่ยเพิ่งเกิด แล้วพ่อของทศรถเป็นใครก็คือปู่ของพระรามเป็นใครก็คือท้าวอัชบาลไงที่เล่าไปให้ฟังมาตั้งแต่ ep ต้นๆนะครับท้าวอัชบาลเนี่ย ครองกรุงอโยธยามากับมเหสี ชื่อว่าเทพอัปสรนะ เออ ต่อมาก็มีพระโอรสหรือลูกชายขึ้นมาคนหนึ่งชื่อว่าทศรถนั่นเองนะ ก็ที่ได้บอกไปว่าคนนี้ก็จะสำคัญในอนาคตเหมือนกันนะ ก็เขาก็เลี้ยงดูอย่างดีนะ โอเค ก็ตอนนี้ก็จบแค่นี้แล้วกันนะครับเมื่อกี้แถมเพลงพี่ตูนมาให้นิดหนึ่งอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะ ถ้า ฟังไม่ได้ก็ไม่ต้องฟังครับ ฟังได้ก็ฟังฟังไม่ได้ก็ไม่ต้องฟัง ก็ต้องฟังหรือไม่ฟังก็ข้ามไปโอเคทำไมวันนี้มัน พูดอะไรเรื่อยเปื่อย ก็ จบตอนนี้ไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวตอนหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่นะ Akaram หนึ่งห้าก็สวัสดีครับ